สวัสดีค่ะทุกคน Donut Channel นะคะ วันนี้เรามี challenge ให้กับตัวเองนั่นก็คือการร้องเพลงนั่นเองค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามโดนัทมานะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าโดนัทเนี่ยถนัดเต้นมากกว่า ไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลย วันนี้เราเลยจะลองไปอัดเสียงแบบในห้องอัดดูนะคะ เหมือนที่ไอดอลเขาทำกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมอุดหูกันด้วยเพราะว่าโดนัทไม่ค่อยได้ร้องเพลงเท่าไหร่แต่งั้นเดี๋ยวเราไปที่สตูดิโอกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสตูดิโอของพี่หมูแฮมนราพงศ์หรือว่าซีซั่น4แล้วนะคะ อยู่ที่บางแสนจังหวัดชลบุรี ถ้าใครอยากมาใช้บริการเนี่ยก็สามารถติดต่อพี่หมูแฮมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้ง contact ไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ มีน้องแมวด้วยนะ พี่หมูแฮมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้ ลองดูครับลองดูนะ
วันนี้เรามีโค้ชกิติมศักดิ์ที่บินตรงมาจาก LA นั่นก็คือ ลุงเอ็กซ์นั่นเองค่ะ
เฮ้ย
ลุงเอ็กซ์เป็นรุ่นพี่ของแก๊งคุณแม่นะคะ ก็อยู่ที่อเมริกา
อเมริกา
ก็ประจำอยู่ที่ร้านอาหารไทยช่วยค่ะ
อ๋อตอนนี้เครื่องเทศครับ
ไม่ใช่จริงเหรอ
อะไรใช่จริง
เอาเหรอ
ทำไมแย้งเขาทำไมเนี่ยแหละ คืออะไรอ่ะไม่ใช่ด้วยนะ คือเขาพอเขาพูดไม่ใช่ด้วยนะ คืออะไร ร้องอยู่
อ๋อ
เออ
อ่ะเอาใหม่ขออีกทีดิ
ใช่ครับ <coughs> เฮ้ยไม่เอาเอานี้แหละ
เอาอันนั้น
เอานี้เลยเอาเลยสดๆเลย ใช่แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งได้ไหม ถ้าจะแบบจะให้มาลอง train อะไรนิดๆหน่อยๆเรียกลุงมันดูไกลๆนะเรียกพี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหม เอาแบบให้ขึ้นใจเลยนะพี่เอ็กซ์
พี่เอ็ก
very good เรียกพี่อะดีแล้ว
แม่บอกให้เรียกลุงเอ็ก
แม่ไม่ฟังแม่เขาเป็นไอ้นี่ลุงมันดูไอ้นี่ไปพี่เอ็กซ์ไป
อ่ะ
พี่เอ็ก
เออนั่นแหละ
โอเค
นิดหนม อ่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศห้องกันเลยค่ะ
อ้าววันนี้คืออยากได้อะไรยังไงแบบไหนครับ
วันนี้เราจะมาร้องเพลง
น้อง
วัดป่ะล่ะค่ะ
วัดดิเอาดิเอาดิ เอาดิทำไมอ่ะ
เพล
คืออะไร
ง
ลุงเอ็กซ์ทันไหม
อ๋อเพลงที่เลือกมาวัดพระล่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ไงร้องคนเดียวนะใช่ป่ะ
ร้องกับพี่เอ็กซ์ด้วย
เอาเรียกพี่แล้ว
ต้องพี่อยู่แล้วล่ะ บอกมาสักขนาดนี้แล้ว
เรียกพี่แล้วก็ต้องร้องแล้วล่ะ
มาก็ไกล
เพลงอยู่ไหน
คือแล้วเราเต้นด้วยป่ะ
อะ
ปกติที่พี่เห็นเราเต้นแบบโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แล้วคือ
เต้นอย่างเดียวไม่ร้อง
ไม่อ๋อไม่ค่อยได้ร้องอันนี้จะมาเน้นร้อง
มาลองร้องดูค่ะ
จริงเหรอร้องได้อยู่แล้วป่ะหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ร้องไม่ได้
แล้วเพลงที่เลือกมานี่คิดว่าร้อง
พอได้แล้วกัน
พอได้เหรอ ลุยเลยไหมลองไหม
ได้
ออกตัวก่อนเลยนะจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้ไม่เคยสอนใครไม่ได้เก่งอะไรทุกอย่างใช้ความสามารถตัวเองล้วนๆแน่ใจนะจะให้พี่สอน
แน่ใจ
ลองนะ
ร้องเลยเหรอ
ลองเลยลองเลย
เอาเนื้อก่อนเอาเนื้อ
เดี๋ยว เอาเนื้ออีกเหรอ
เนื้อไม่ต้องแล้ว
original ก่อนมาพี่เล่นให้
ได้ครับผม คีย์นี้ป่ะ
ร้องเลยเหรอ
ไหนลองดิต้องลองต้องลอง
นี่ลองของพี่หมูแฮมก่อนสิ
เออเนี่ยคีย์เนี้ย ลองนะ One two three four ไป
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่น่าจะได้ลองคิดเพื่อจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
โอเคจบแล้วป่ะไม่ต้องสอนแล้วกลับแล้ว ก็ร้องได้แล้วนี่ทำไมอ่ะ
อืม
ให้พี่มาสอนเลย แต่ว่าอาจจะเพิ่มเทคนิคนะอาจารย์เทคนิคนิดหน่อยคือร้องเนี่ยได้อยู่แล้วคีย์ตรงอยู่แล้วพี่ว่าสองคนอื่นจะฮากว่านี้นะ
นะ
ร้องไม่ฮาแล้วไม่สนุกละสองคนอื่นนะ อยู่ร้องได้แล้วอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้มีปิ้นไปตัวหนึ่งนะตัวเสียงสูงใช่ไหม
อยากจะเธอ
นี่แหละเสียงสูงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสนุกแล้วทีนี้สนุกอาจารย์แล้วไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
วอร์มเสียงไหมวอร์มเสียงแบบร้องไล่ขึ้นไปเรื่อยไหม
เห็น เฮ้ย มันต้องงั้นดิ
มันต้องวอร์มเสียงแล้วปะ
ทำไมคิดไม่ออกอ่ะ
ดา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 
ดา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  แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เฮ้ยดีขึ้นนะ
ดีขึ้นอีก
ดีขึ้นเลยนะ เราแก้ตรงนี้กัน
งั้นเอาแค่3-4คำไหมแล้วเธอจะเห็น
แล้ว
อ๋อตรงคำว่าแล้วเป็นเสียงเต็มอยู่ใช่ไหมแล้วถ้าหลบตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ
แล้วเธอจะเห็น
อ๋อมันยังไม่ออกมา
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ออก
ลองใช้อันนี้ดูนะครับ แค่นี้ก็ได้3โน้ต อ๋อ นอนน้อยเหมือนกันนี่เรา
มีปัญหา
ใช่
นี้คือตรงเนี้ยปัญหาอย่างเดียวเลยคือเสียงหลบแล้วมันพอมันสูงเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าใช้เป็นอ่ะเสียงหลบ เราลองสบายอยู่แล้วเพราะเราเด็กเสียงเรายัง
อืม
มี power อยู่ต้องลองเปล่งให้มันมีลมออกมาด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
นึกออกว่ามัน
ลองแบบถ้ามันจะแตกก็ให้มันแตกแบบ หายไปเลยก็ได้แต่ว่าอย่าให้ลองมาก่อนอันนี้เหมือนแบบ
ใช่
กลัวๆอันนิดนึง
อั้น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 อยู่
อันนิดนึง
แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เฮ้ยได้นะอันนี้นะอันนี้ผ่านนะ
ได้นี่ได้ หนา
ลองดูไหมลองแบบทั้งเพลงลองอัดดูแล้วเดี๋ยวมาฟังอีกทีว่าต้องแก้ตรงไหนบ้างแต่ว่าส่วนมากน่าจะได้อยู่อาจจะมีแก้นิดเดียวเดี๋ยว นี่อาจารย์อยู่ตรงนี้สบายอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวลองอัดดูโอเคไหม เต็มที่
บา
ไป
ย ใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้ใจกันสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more ไม่อยาก
ฟังเสียงตัวเองก่อนเร็ว
ไม่อยากฟังเสียงตัวเอง
พี่เข้าไปด้วย
ไม่รู้ว่า มาแล้วมาแล้ว ไม่เอาไม่ได้ ไรฉันรักเธอมากกว่า
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
ดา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 เย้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 
เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
อู้หู อู้ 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 นี่แหละอันนี้
ขอแค่ได้รักแค่ได้รักกับเธอ สักนิด
เฮ้ย อะไรยังไง
แล้วเธอจะ
ใช่ป่ะเมื่อกี้เห็น
อ่ะเต้น
เห็นบาง
เต้นอยู่อะ
แล้วเต้นแล้ว
คนที่ใจเธอ
ห้า
เต้นให้ดูก่อนเดี๋ยวตามเลย
ตามหา
เจ็ดแปดไป
ไป
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร
เนี่ย
but I love you
ยังไงต่อ
เร็ว
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
อันนี้คิดเองใช่ไหม
ให้มากกว่า
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร แต่ให้มากกว่า อยากจะถามมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้ดูใจกันสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen, I got something to say to you. I'm just the one who loved you more. Yeah, let's shake it out. เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า เธออยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะ เธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิด เปิดใจให้ออกมาได้ดูใจกันสักนิด แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อยากให้เรามาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้ คนที่เธอมองคำอย่างฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง Baby, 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 I want your love. Baby, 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 I need your love. ขอแค่ได้รักแค่ได้รักกับเธอ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิด เปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิด ไม่ได้แหละ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร โอ้ แล้วตรงนี้ตรงนี้
จบไปแล้วครับ เป็นไงฮะ หนักใจไหมครับ ลูกศิษย์คนใหม่
ก็ถือว่าไวมากเลยครับไวไวไวมือใหม่มาก
มือใหม่มือใหม่ ถือว่าโอเคนะวันนี้นะ
คุณแม่บอกไม่ค่อยชอบร้องเพลงขนาดไม่ค่อยชอบนะเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
นี่ถ้าเต้นนี่ยับเลยนะวันนี้
<laughs>
ถือว่าโอเคเลยนะวันนี้อัดวันแรกแล้วก็ลองอันนี้มีอาจจะมีนิดๆหน่อยๆก็มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์
ถือว่าโอเคครับโอเคครับ ครับ ครับผม
มากกว่านี้นิดนึงใช่ไหม
ครับ
ยังไงแล้วพี่หมูแฮมบอกว่ารออยู่นะครับ เพลงต่อไปเทปต่อไปอะไรใช้ได้เลย
เราไปจนถึงเพลงแบบของตัวเองเลยครับ
อะไรนะ
แต่งมาเพื่อโดนัทเลยอย่างเงี้ยเออ
จะแต่งให้เหรอ
ไว้ก็มาคุยกัน
<laughs> เฮ้ยแต่งเพลงได้ด้วยเหรอ
แต่งเพลงได้เพลงได้ครับ
เอ้ย ได้ทุกอย่างเลยนะพี่หมูแฮมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมก็เดี๋ยวก็ไปชมกันแล้วกันนะครับว่าฝีมือพี่หมูแฮมจะ
อืม ครับ ได้ครับ
ไพเราะขนาดไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับการอัดเสียงในห้องอัดครั้งแรกของโดนัทนะคะก็ต้องขอบคุณพี่หมูแฮมมากๆเลย
แหม
นะ
นี่ the best เลยคนนี้ปรมาจารย์
แล้วก็ขอบคุณโค้ช
ด้านอัดเสียง
พี่เอ็กซ์ ที่มาช่วยประสานในวันนี้นะคะ
ดีมาก ดีมาก
ถ้าใครอยากมาใช้บริการนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่หมูแฮมได้เลย เดี๋ยวนะจะทิ้ง contact ไว้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โดนัทด้วยนะคะ บ๊ายบาย